สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะ มาทบทวนความรู้ในเรื่องของประโยคนะคะ ที่คุณครูพานักเรียนมาทบทวนเรื่องของประโยคก็เพราะว่า กลางเดือนสิงหาคมนะคะ เราจะมีการสอบนะคะ การสอบกลางภาคนะคะ ฉะนั้นนะคะ นักเรียนจะต้องเริ่มทบทวนแล้วนะคะ ต้องเริ่มอ่านหนังสือได้แล้วนะคะ เพื่อที่เราจะได้สอบได้เนาะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าประโยคคืออะไรจำได้ไหมเอ่ย จำได้ใช่ไหมคะ ประโยคก็คือการที่เราเนี่ยนำคำนะคะมาเรียบเรียงให้มีความหมายที่สมบูรณ์นะคะว่าใคร ทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ ซึ่งส่วนประกอบของประโยคประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ ประกอบไปด้วยประธานใช่ไหมคะกริยาแล้วก็กรรมนะคะ ประธานคืออะไร ประธานก็คือผู้ที่กระทำส่วนกริยานะคะ กริยาก็คืออาการหรือสิ่งที่เราแสดงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เดิน วิ่ง นอน กิน อ่านหนังสือนะคะ หรือจะเป็นการที่เรายิ้มหัวเราะ อันนี้เราเรียกว่าคำกริยาเนาะ ส่วนกรรมนะคะ กรรมก็คือผู้ที่ถูกกระทำนะคะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูก็มีเนื้อเรื่องมาให้นักเรียนอ่านกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องกันเลยค่ะ เนื้อเรื่องอันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนอ่านแล้วตอบคำถามเนาะ มาดูเนื้อเรื่องอ่า อ่านตามคุณครูนะคะ เจ้าโมเป็นลูกหมาสีดำตาโต เจ้าโมเป็นลูกหมาสีดำตาโต เตโชพาเจ้าโมไปทะเล เตโชพาเจ้าโมไปทะเล มีเด็กเกเรตีเจ้าโม มีเด็กเกเรตีเจ้าโม เจ้าโมขาเก โซเซไปหาเตโช อ่า อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านพร้อมกันเลยนะครั้งนี้ เจ้าโมเป็นลูกหมาสีดำตาโต เตโชพาเจ้าโมไปทะเล มีเด็ก เกเรตีเจ้าโม เจ้าโมขาเกโซเซไปหาเตโช จำได้ไหมคะ อีกครั้งหนึ่งเนาะ เจ้าโมเป็นลูกหมาสีดำตาโต เตโชพาเจ้าโมไปทะเล มีเด็กเกเรตีเจ้าโม เจ้าโมขาเกโซเซไปหาเตโช อ่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องนะคะที่นักเรียนจะต้องอ่านแล้วก็เราจะมาตอบคำถามจากเนื้อเรื่องที่เราอ่านนะคะ เพื่ออะไรก็เพื่อที่เราจะทดสอบความเข้าใจนะคะ แบบนี้มีในข้อสอบนะคะ ฉะนั้นนักเรียนจะต้องตั้งใจเนาะ เวลาที่คุณครูสอนนักเรียนจะต้องตั้งใจดูนะคะ ทีนี้เรามาดูคำถามกันเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งนะคะ เจ้าโมเป็นลูกหมาของใครคะ เจ้าโมเป็นลูกหมาของใครเอ่ย ตอบได้ไหม เมื่อสักครู่ดูไปแล้ว เจ้าโมเป็นลูกหมาของใครคะ เก่งมากๆค่ะ เจ้าโมเป็นลูกหมาของเตโชนะคะ เตโชก็คือชื่อของคนเนาะ เตโชนะ มาดูข้อที่สองกันเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ เจ้าโมมีสีอะไร เจ้าโมมีสีอะไร สีอะไรคะเด็กๆ เจ้าโมมีสีอะไรคะ เก่งมากๆค่ะ เจ้าโมมีสีดำนะคะ มีสีดำแล้วก็มีอะไรเอ่ย มีตาโตใช่ไหมคะ เจ้าโมตัวสีดำเนาะ มาดูข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามนะคะ เจ้าโมไปไหน อ่า เจ้าโมไปไหน อ่านไปแล้วนักเรียนจะต้องรู้นะ เตโชพาเจ้าโมไปไหนคะ ไปทะเลใช่ไหมคะ เจ้าโมไปทะเลเนาะ อ่า เจ้าโมไปเที่ยวกับเตโชที่ทะเลนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ทำไมเจ้าโมขาเก ทำไมเจ้าโมจึงขาเกคะ เด็กๆอ่านไปแล้วจำได้ไหม เจ้าโมขาเกเพราะอะไรเอ่ย จำได้ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เจ้าโมขาเกเพราะว่าเด็กเกเรตีเจ้าโมใช่ไหมคะ เด็กเกเรเนี่ยมาตีเจ้าโม เด็กเกเรเป็นเด็กยังไงคะ ดีหรือไม่ดีเด็กเกเรเนี่ย ไม่ดีใช่ไหม นักเรียนอยากเป็นเด็กเกเรไหมคะ ไม่ใช่เนาะ นักเรียนเป็นเด็กที่น่ารักใช่ไหม เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ เชื่อฟังคุณครู เชื่อฟังผู้ปกครองใช่ไหมคะอ่าใครที่เป็นเด็กเกเรนะ อย่าให้คุณครูรู้นะ เดี๋ยวคุณครูจะทำโทษเด็กเกเร คุณครูไม่ชอบเด็กเกเร คุณชอบ คุณครูชอบเด็กที่น่ารักนะคะเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่ สำหรับใครที่เป็นเด็กน่ารักช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่นะคะ นักเรียนสามารถถ่ายวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูได้นะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้ดาวด้วยนะคะ วันที่เปิดเทอมเนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะมีดาวให้นักเรียนสะสมเนาะ ถ้าใครสะสมดาวครบกำหนดที่คุณครูให้ไปนะคะ นักเรียนก็จะได้รับรางวัลสำหรับเด็กน่ารักนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้านะคะ เจ้าโมเดินอย่างไร โอ้โห เจ้าโมเจ็บขาเพราะว่าโดนเด็กเกเรตีแล้วเจ้าโมเดินยังไงคะ เจ้าโมเดิน เดินโซเซนะคะ เจ้าโมก็เดินโซเซเพราะว่าเจ็บขานะคะ มีเด็กเกเรเนี่ยมาตีเจ้าโมใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะนำคำศัพท์นะ เราจะนำคำศัพท์ที่เราได้จากเรื่องที่อ่านมาแต่งเป็นประโยคนะคะ มาดูอันแรกกันเลย คำจากเรื่องที่เราอ่านนะคะ มาดูคำแรกนะคะคำว่าเตโช เมื่อสักครู่เตโชคือใครคะ อ่าเตโชก็คือเจ้าของสุนัขใช่ไหมคะ หรือเจ้าของน้องหมาเนาะ เจ้าของน้องโมนี่เองอะเตโชเป็นชื่อของคนนะคะ ประโยคหรือคำที่สองนะคะคำที่สองก็คือสีดำนะคะ สีดำ คำที่สามนะคะคำว่าทะเล ทะเลนะคะคำที่สี่นะคะคำว่าเกเร เกเรนะคะคำที่ห้าคำว่าโซเซ โซเซเนาะ มาดูเตโชนะคะ เตโชเราจะแต่งเป็นประโยคได้ยังไงบ้างนะคะ เตโชเป็นชื่อของคนนะคะ เราจะแต่งเป็นประโยคได้ยังไงบ้างคะ อ่ะดูของคุณครูนะคะ เตโชช่วยแม่ล้างจาน เห็นไหมคะ เตโชช่วยแม่ล้างจาน นักเรียนสามารถแต่งได้แตกต่างจากครูก็ได้นะ นักเรียนอาจจะเอาเตโชทำกับข้าว เตโชทานข้าวเช้า เตโชชอบไข่เจียว เตโชเลี้ยงปลาอะไรก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถแต่งได้หมดเลยนะคะ ซึ่งส่วนประกอบของประโยคอย่างที่คุณครูบอกไปจะต้องมีประธานมีกริยาแล้วก็มีกรรมนะคะสักใครเป็นประธานคะ จากประโยคนี้ใครเป็นประธาน เตโชใช่ไหมคะ เตโชเห็นไหมคะ เตโช กริยาก็คือล้างนะกริยาก็คือล้างเห็นไหมคะเขากำลังล้างก็คือการกระทำของเขานะคะ จานก็คือกรรมนะคะ จานคือกรรม เพราะว่าจานเนี่ยถูกเตโชล้างอยู่นะคะ ฉะนั้นจานจึงเป็นกรรมเนาะ มาดูคำที่สองนะคะ สีดำ สีดำนะคะ สีดำแต่งเป็นประโยคได้ยังไงบ้างคะ สีดำ อ่ะนักเรียนช่วยคุณครูนะ แต่งเป็นประโยคนะคะ ได้ยังไงเอ่ย แม่ใส่กระโปรงสีดำนะคะ แม่ใส่กระโปรงสีดำ นักเรียนจะแต่งเนาะแต่งประโยคที่นอกเหนือจากคุณครูก็ได้นะ อย่างเช่น ฉันมีดินสอสีดำอ่า ฉันมี ยางลบสีดำนะคะ หรือ ห้องของฉันมีสีดำอะไรก็ได้นะคะ ฉันมีแก้วน้ำสีดำ อันนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ ต่อมานะคะ ต่อมา คำต่อมาคือคำว่าทะเลนะคะ ทะเล แต่งเป็นประโยคได้ยังไงบ้างคะคำว่าทะเล โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราก็สามารถแต่งได้ว่าฉันไปทะเลกับ ครอบครัวนะคะ ฉันไปทะเลกับครอบครัว หรือใครจะเอานอกเหนือจากนี้ก็ได้นะ หรือเราจะเปลี่ยนประโยคเป็นประโยคคำถามก็ได้คำว่าทะเลนะคะ ก็อย่างเช่น เธอชอบเที่ยวทะเลไหมอ่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ว่าคำว่าทะเลเนี่ยการแต่งประโยคนะคะเราเวลาเราเอาคำที่คุณครูกำหนดให้มาแต่งประโยคนะคะคำคำนั้นจะต้องมีอยู่ในประโยคนะคะเห็นไหมคำว่าเตโชก็มีในประโยคที่เราแต่งนะคะสีดำก็มีอยู่ในประโยคที่เราแต่งทะเลก็มีอยู่ในประโยคที่เราแต่งนะคะอันนี้เราเรียกว่าแต่งประโยคตามคำที่คุณครูกำหนดให้เนาะมาดูคำที่สี่คำว่าเกเรคำว่าเกเรแต่งเป็นประโยคได้ยังไงคะคำว่าเกเร เกเรคือเด็กอะไรคะเกเรคือเด็กไม่ดีใช่ไหมคะเราจะแต่งเป็นประโยคได้ยังไงบ้างคะ อ่าแทนไม่เคยเกเรนะคะแทนคือคนนะคะไม่เคยเกเรเห็นไหมคะก็คือแทนเป็นเด็กที่น่ารักนะคะไม่เกเรเนาะ ต่อมานะคะคำสุดท้ายนะคะคำสุดท้ายที่เราได้จากเรื่องที่อ่านนะคะคำว่าโซเซเนาะเดี๋ยวเรามาแต่งประโยคคำว่าโซเซช่วยคุณครูดีกว่านะคะแต่งได้ยังไงบ้างคะอ่ะ ลูกแมวเจ็บขาเดินโซเซ ลูกแมวเจ็บขาเดินโซเซเห็นไหมคะประโยคที่นักเรียนช่วยคุณครูแต่งเมื่อสักครู่นะคะมีคำที่คุณครูกำหนดให้ทุกคำเลยอันนี้เราถึงเรียกว่าการแต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้นะคะเก่งมากๆเลยนะคะมีใครเข้าใจแล้วบ้างเอ่ย มีใครเข้าใจบ้างคะ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะถ้านักเรียนเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัดกันแล้วนะ แต่ถ้าใครนะคะดูแล้วยังไม่เข้าใจนะคะยังงงๆอยู่นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้นะคะหรือใครนะคะไม่เข้าใจสามารถทักมาหาคุณครูในไลน์ส่วนตัวได้นะคะหรือจะโทรมาก็ได้นะคุณครูยินดีอธิบายให้ฟังนะคะคุณครู อธิบายให้ฟังอีกรอบได้นะคะนักเรียนมีปัญหาอะไรก็ทักมาคุยกับคุณครูมาพูดคุยกันนะคะคุณครูจะได้ทราบถึงปัญหาที่นักเรียนเจอและคุณครูจะได้ช่วยแก้ไขนะคะ ส่วนใครที่เข้าใจแล้วนะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะหยิบสมุดดินสอยางลบขึ้นมาเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยนะคะ
เด็กพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบสมุดนะคะ ดินสอยางลบไม้บรรทัดเตรียมขึ้นมาเลยเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปเขียนแบบฝึกหัดนะคะ เราจะต้องเขียนอะไรก่อนคะอันดับแรก ต้องเขียนวันเดือนปีใช่ไหมคะ วันนี้วันอะไร วันอะไรคะ วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ยี่สิบสามเนาะ วัน ศุกร์ วันศุกร์ที่ เขียนติดกันเลยนะคะ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะ ถ้าเกิดมันไม่พอนะคะ นักเรียนคิดว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันไม่พอ นักเรียนก็สามารถขึ้นบรรทัดใหม่ได้เลยเนาะ สอง ห้า หก สี่ ค่ะ แต่ถ้าของใครพอนักเรียนก็เขียนต่อได้เลยนะคะ ของคุณครูดูแล้วว่าของคุณครูมันไม่พอคุณครูเลยต้องขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ หลังจากนักเรียนเขียนวันเดือนปีเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนเว้นหนึ่งบรรทัดนะคะ ที่คุณครูกากบาทตรงนี้หมายความว่าให้นักเรียนเว้นบรรทัดนะคะ นักเรียนไม่ต้องกากบาทเหมือนคุณครูนะ คุณครูแค่ทำเป็นสัญลักษณ์ให้นักเรียนเห็นนะคะ ขีดเส้นนะคะ หลังจากขีดเส้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเขียนคำสั่งนะคะคำสั่งคือให้นักเรียนเนี่ยแต่งประโยคนะคะ คุณครูให้เขียนแค่ว่าแต่งประโยคนะ แต่ง ประโยค หลังจากนักเรียนเขียนคำสั่งเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ขีดเส้น กี่เส้นจำได้ไหมคะ ขีดเส้นสองเส้นนะคะ หลังจากขีดเส้นเสร็จแล้วนักเรียนเว้นหนึ่งบรรทัดนะคะ แล้วเขียนเลขหนึ่งไทยนะคำแรกที่นักเรียนจะได้เขียนคำแรกที่เราจะนำมาแต่งประโยคคือคำว่า คือคำว่าอ่า นักเรียนนะคะคำว่านักเรียน นักเรียนนักเรียนก็แต่งประโยคไปเลยว่านักเรียนนะจุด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 นะหลังจากนะอันนี้เราก็จะใช้สำหรับ ที่คุณครูติ๊กเครื่องหมายถูกคือเราจะใช้สำหรับเขียนคำที่เราจะแต่งประโยคลงไปนะคะหลังจากที่นักเรียนแต่งประโยคเสร็จแล้วนักเรียนก็เว้นหนึ่งบรรทัดนะคะเว้นหนึ่งบรรทัดแล้วขีดเส้น ขีดเส้นนะคะ ต่อมาข้อที่สองเราก็เว้นหนึ่งบรรทัดจากเส้นที่เราขีดนะคะแล้วเขียนข้อที่สองลงไปนะคะคำที่สองนะคะคำที่สองคำว่า คำที่สองคำว่าแมวนะคะ มอแอวอแมวนะคะคำที่สอง ติ๊กเครื่องหมายนะคะ เสร็จแล้วขีดเส้นจบเนาะ วันนี้คุณครูให้การบ้านแค่สองข้อนะคะ ถ้านักเรียนทำงานเสร็จแล้วแต่งประโยคเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ แล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูเนาะ อย่าลืมนะให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ